ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 692 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวถมรรคศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบถ10งดเว้นจากอกุศลกรรมบถ10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ และได้ฟังพุทธพจน์ไปแล้วใช่ไหมคะ ดังที่ว่าดูกราภิกษุทั้งหลาย เราไม่พิจารณาเห็นสัตว์หมู่อื่น แม้สักหมู่หนึ่งที่วิจิตรเหมือนสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายนี้เลย ดูกราภิกษุทั้งหลาย แต่จิตนั้นล่ะเป็นสภาวะธรรมที่วิจิตรกว่าสัตว์เดรัจฉานแม้เหล่านั้นแล ค่ะ เราก็คงได้ยินพุทธพจน์นี้จากคราวที่แล้วไปแล้ว มีความวิจิตรมากมายเหลือเกิน แต่จิตที่ฝึกดีแล้วนำมาซึ่งความสุขใช่ไหมคะ เราก็คงได้ยินพุทธพจน์ที่ว่า ธรรมะทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจประเสริฐสุด สำเร็จแล้วด้วยใจ ถ้าบุคคลมีใจร้ายแล้ว จะพูดหรือจะทำ ทุกข์ย่อมติดตามผู้นั้นไป เพราะเหตุนั้นเหมือนอย่างล้อไปตามรอยเท้าโคที่ลากเกวียนไป ฉะนั้น นี้เป็นคำแปลในพุทธภาษิตในคาถาธรรมบท ส่วนอีกบทหนึ่งนั้นเราก็คุ้นชินนะคะ ธรรมะทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจประเสริฐสุด สำเร็จแล้วด้วยใจ ถ้าบุคคลมีใจผ่องใสแล้ว จะพูดหรือทำ สุขย่อมติดตามผู้นั้นไป เพราะเหตุนั้นเหมือนอย่างเงาไม่ละตัวฉะนั้น ซึ่งในพุทธภาษิตนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าบุคคลผู้มากด้วยกิเลส ไม่ว่าจะเป็นไปด้วยโลภะโทสะหรือโมหะก็ตาม จะคิดจะพูดจะทำอะไรย่อมเป็นเหตุให้ตนนั้นเป็นทุกข์ ส่วนบุคคลผู้ไกลจากกิเลส มีกิเลสเบาบาง มีความโลภเล็กน้อย ความโกรธก็น้อยตามไปด้วย ความหลงก็มีอยู่ แต่มีเพียงเบาบาง ด้วยเหตุนี้จะคิดจะพูดจะทำอะไร ย่อมเป็นเหตุให้ตนเองนั้นเป็นสุข เพราะความสุขและความทุกข์นั้นเกิดจากภายในใช่ไหมคะ เมื่อเป็นผู้มีใจดี ก็ย่อมเป็นผู้ประพฤติในกายวาจาและใจในสิ่งที่ดี ย่อมนำมาซึ่งความสุขแก่ตนและบุคคลอื่นค่ะ ที่เราศึกษากันไปในเรื่องของรูปธรรม ซึ่งเป็นรูปที่เกิดจากกรรมนั้น ช่างวิจิตรมากมายเหลือเกินใช่ไหมคะ ดังที่กล่าวในพุทธพจน์ไปแล้ว แล้ววิจิตรเพราะอะไรล่ะ ก็เพราะจิตนั้นวิจิตรด้วยอกุศล 12 กุศล 21 กิริยา 20 วิบาก 36 แล้วสัญญาวิจิตรเพราะอะไรวิจิตรคะ ก็เพราะจิตวิจิตรใช่ไหมคะ จึงกระทำกรรมที่เป็นไปทั้งทางกายวาจาและทางใจ ทั้งที่เป็นกุศลและอกุศล จึงเป็นเหตุนำมาซึ่งอุเบกขาสันติรณวิบาก 2 มหาวิบาก 8 มหคตวิบาก 9 จึงทำให้สัตว์ทั้งหลายนั้นวิจิตรต่างๆกันออกไป ทั้งที่เป็นสุคติภูมิ ทุคติภูมิ ก็วิจิตรแตกต่างกันออกไปหาประมาณมิได้ ด้วยเหตุแห่งจิตที่วิจิตรนั่นเองนะคะ ส่วนตัณหาวิจิตรก็เพราะสัญญาวิจิตร ตัณหาที่เป็นไปในกามตัณหาก็คือโลภะทิฏฐิคตะวิปยุต ส่วนภวตัณหาและวิภวตัณหานั้นก็เป็นไปในโลภะทิฏฐิคตะสัมปยุตค่ะ ตัณหาสามนั่นเองนะคะ กามตัณหา ภวตัณหา และวิภวตัณหา ซึ่งอาศัยอะไรก็เพราะสัญญาวิจิตร แล้วสัญญาวิจิตรเพราะอะไรวิจิตรล่ะ ก็เพราะจิตวิจิตรใช่ไหมคะ ส่วนกรรมวิจิตรเพราะตัณหาวิจิตร กรรมก็คือตัวเจตนาที่ประกอบอยู่กับจิต เพราะตัณหาวิจิตรจึงทำให้กายกรรม วจีกรรม และมโนกรรม เป็นไปทั้งสุจริตและทุจริตแตกต่างกันออกไป เมื่อเป็นไปอย่างนี้จึงเป็นเหตุให้เกิดอะไรคะ กำเนิดวิจิตร เพราะกรรมวิจิตร เราก็มาศึกษาในเรื่องกำเนิดกันอีกครั้งหนึ่งในข้อ 169 ดูกราสารีบุตร กำเนิด 4 ประการเหล่านี้แล 4 ประการเป็นไฉนคือ 1. อัณฑชกำเนิด เกิดในไข่ 2. ชราพุชกำเนิด เกิดในครรภ์ 3. สังเสทชกำเนิด เกิดในเถ้าไคล 4. โอปปาติกะกำเนิด เกิดผุดขึ้น ดูกราสารีบุตร ก็อัณฑชกำเนิดเป็นไฉน สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นชำแรกเปลือกแห่งฟองเกิด นี้เราเรียกว่าอัณฑชกำเนิดก็คือเกิดจากไข่นะคะ ดูกราสารีบุตร ชราพุชกำเนิดเป็นไฉน สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นใดชำแรกไส้ในที่นี้ก็คือมดลูก เกิดนี้เราเรียกว่าชราพุชกำเนิด ดูกราสารีบุตร สังเสทชกำเนิดเป็นไฉน สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นใด ย่อมเกิดในปลาเน่า ในซากศพเน่า ในขนมบูด หรือในน้ำคลำ ในเถ้าไคล ในวงเล็บคือของสกปรก นี้เราเรียกว่าสังเสทชกำเนิด ดูกราสารีบุตร โอปปาติกะกำเนิดเป็นไฉน เทวดา สัตว์นรก มนุษย์บางจำพวก และเปรตบางจำพวก นี้เราเรียกว่าโอปปาติกะกำเนิด ดูกราสารีบุตร กำเนิดสี่ประการเหล่านี้แล จากมัชฌิมนิกายมูลปัณณาสนะคะ เมื่อกำเนิดวิจิตรเพราะกรรมวิจิตรแล้ว สัตว์วิจิตรเพราะกำเนิดวิจิตรแบ่งออกได้เป็นกามภูมิ 11 รูปภูมิ 16 อรูปภูมิ 4 ทั้งหมดนั้นมี 31 ภพภูมิ แต่เป็นไปในที่มีรูปทั้งหมดคือ 27 ที่ไม่มีรูปคืออรูปภูมิ 4 นอกนั้นเป็นที่ที่มีรูป มีมหาภูตรูป อันเป็นที่ตั้งของอุปาทายรูปทั้งหลาย มาศึกษาในพระสูตรสักนิดหนึ่ง ในสัตตสูตรว่าด้วยเหตุที่เรียกว่าสัตว์ ข้อ 367 สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถี ครั้งนั้นแล ท่านพระราธะได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถึงที่ประทับถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่เรียกว่าสัตว์ สัตว์ ดังนี้ ด้วยเหตุมีประมาณเท่าไหร่หนอแล จึงเรียกว่าสัตว์ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ดูกราราธะ เพราะเหตุที่มีความพอใจ ความกำหนัด ความเพลิดเพลิน ความทะยานอยากในรูปแล เป็นผู้ข้องในรูป เป็นผู้เกี่ยวข้องในรูปนั้นฉะนั้น จึงเรียกว่าสัตว์ เพราะเหตุที่มีความพอใจ ความกำหนัด ความเพลิดเพลิน ความทะยานอยาก ในเวทนาข้อความละ ในสัญญาข้อความละ ในสังขารข้อความละ ในวิญญาณ เป็นผู้ข้องในวิญญาณ เป็นผู้เกี่ยวข้องในวิญญาณนั้น ฉะนั้นจึงเรียกว่าสัตว์ ดูกระราธะ เด็กชายหรือเด็กหญิง เล่นอยู่ตามเรือนฝุ่นทั้งหลาย เป็นผู้ยังไม่ปราศจากความกำหนัด ไม่ปราศจากความพอใจ ไม่ปราศจากความรัก ไม่ปราศจากความกระหาย ไม่ปราศจากความกระวนกระวาย ไม่ปราศจากความทะยานอยาก ในเรือนฝุ่นเหล่านั้นอยู่เพียงใด ย่อมอาลัย ย่อมอยากเล่น ย่อมหวงแหน ย่อมยึดถือเรือนฝุ่นทั้งหลายอยู่เพียงนั้น ดูกราราธะ แต่ว่าในการใด เด็กชายหรือเด็กหญิงเป็นผู้ปราศจากความกำหนัด ปราศจากความพอใจ ปราศจากความรัก ปราศจากความกระหาย ปราศจากความกระวนกระวาย ปราศจากความทะยานอยาก ในเรือนฝุ่นเหล่านั้นแล้ว ในการนั้นแล เด็กชายหรือเด็กหญิงเหล่านั้น ย่อมรื้อ ย่อมยื้อแย่ง ย่อมกำจัด ย่อมทำเรือนฝุ่นเหล่านั้นให้แล่นไม่ได้ ด้วยมือและเท้าฉันใด ดูกราราธะ แม้เธอทั้งหลายก็จงรื้อ จงยื้อแย่ง จงกำจัด จงทำรูปให้เป็นของเล่นไม่ได้ จงปฏิบัติเพื่อความสิ้นไปแห่งตัณหา จงรื้อ จงยื้อแย่ง จงกำจัด จงทำเวทนาให้เป็นของเล่นไม่ได้ จงปฏิบัติเพื่อความสิ้นไปแห่งตัณหา จงรื้อ จงยื้อแย่ง จงกำจัด จงทำสัญญาให้เป็นของเล่นไม่ได้ จงปฏิบัติเพื่อความสิ้นไปแห่งตัณหา จงรื้อ จงยื้อแย่ง จงกำจัด จงทำสังขารให้เป็นของเล่นไม่ได้ จงปฏิบัติเพื่อความสิ้นไปแห่งตัณหา จงรื้อ จงยื้อแย่ง จงกำจัด จงทำวิญญาณให้เป็นของเล่นไม่ได้ จงปฏิบัติเพื่อความสิ้นไปแห่งตัณหา ฉันนั้น นั้นเทียวแล ดูกราราธะ เพราะว่าความสิ้นไปแห่งตัณหาเป็นนิพพาน จบสูตรที่สองจากสังยุตตนิกายขันธวารวรรคนะคะ เราทั้งหลายยังติดข้องในมหาภูตรูปอยู่หรือไม่ เมื่อติดข้องในมหาภูตรูปอยู่ ก็ย่อมมีการติดข้องในเวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณ เพราะมหาภูตรูปนั้นจะเกิดขึ้นมาลอยๆ เป็นรูปโดยไม่มีนามธรรมประกอบนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะเหตุนี้เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นค่ะ ขณะนี้เราก็ศึกษามาจนถึงธาตุสี่เป็นมหาภูตในหัวข้อที่ว่าอันหนึ่งเปรียบดุจมหาภูตกล่าวคือยักษินีปกปิดภาวะอันน่ากลัวของตนไว้โดยการปลอมแปลงสีและสันฐานที่น่าพึงใจ ลวงสัตว์ทั้งหลายฉันใด แม้มหาภูตรูปเหล่านี้ก็ฉันนั้นปกปิดลักษณะตามธรรมดาของตัว อันต่างด้วยอาการ มีอาการที่ตนเป็นของเข้มแข็งเป็นต้น ด้วยผิวพรรณที่น่าพึงใจ ด้วยสันฐานแห่งอวัยวะน้อยใหญ่ที่น่าพึงใจ และด้วยการกรีดกรายนิ้วมือนิ้วเท้า และยักคิ้วที่น่าพึงใจในสรีระหญิงและชายเป็นต้น ลวงพาลชนอยู่มิให้เห็นความเป็นจริงของตน เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่ามหาภูต แม้เพราะเป็นของเสมอกับมหาภูต คือนางยักษินี เพราะเป็นสภาพที่ลวง เรานั้นถูกลวงจากนางยักษินีมาหาประมาณไม่ได้นะคะ เพราะสังสารวัฏอันกำหนดรู้เบื้องต้นไม่ได้นั่นเอง ก็เพราะเราไม่ได้มีการใส่ใจ ในพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างต่อเนื่อง ไม่ได้พิจารณาโดยความเป็นมหาภูตที่มีลักษณะเฉพาะตัวเฉพาะตัว หรือที่เรียกว่าวิเศษลักษณะ และเมื่อรู้วิเศษลักษณะนั้น เราก็ย่อมที่จะรู้ว่าธรรมะเหล่านี้เป็นของที่มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ไม่มีธรรมะใดเลยที่เป็นสังคตธรรมแล้ว จะมีลักษณะคงที่ มีแต่ความแปรปรวน การได้โอกาสอันประเสริฐในวาระนี้นะคะ ก็คงจะเป็นปัจจัยให้เห็นมหาภูตรูปว่าเป็นตัวหลอกลวงและกลืนกินเรามาจนหาประมาณมิได้แล้ว และชาตินี้เราจะออกจากมหาภูตเหล่านั้นอาศัยพระธรรมคำสอนอันประเสริฐที่ทรงตรัสเอาไว้อย่างประณีตลุ่มลึกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นแค่ธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขา และเป็นธรรมะที่เกิดจากเหตุปัจจัย สิ่งที่เราเห็นและยึดมั่นว่านั้นเราเห็น นั้นเรา นั้นของเรา นั้นอัตตาตัวตนของเรา เมื่อได้ศึกษาแล้ว เราก็จะได้พ้นจากพาลชน ผู้ได้เห็นความจริงตามพระธรรมคำสอนที่สามารถออกจากอวิชชาที่ปกปิดให้เรานั้นไม่ได้รู้ความจริงเลยว่า สิ่งที่เราเห็นว่ากรีดกรายน่ารักน่าเจริญใจ ยักคิ้วหลิ่วตากับเรา จริตจะก้านนานาประการ เพื่อให้หลงนั้น แท้ที่จริงก็คือความเปลี่ยนแปลงและเป็นไปของมหาภูต การพิจารณาบ่อยๆ เนืองๆเหล่านี้ค่ะ จึงจะเป็นปัจจัยให้ออกจากการถูกหลอกแล้วแล้วเล่าเล่าว่านั้นคือสิ่งที่น่าพอใจ น่าเจริญใจ แท้ที่จริงคืออุปาทายรูปที่อาศัยมหาภูตนั้นล่ะเป็นที่เกิด ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน ด้วยสัจจวาจานี้ หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นนี้ เพื่ออนุปาทาปรินิพพาน โดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ